พระเอกสุดฮอตเดินทางมาให้กำลังใจบอย ปกรณ์แล้ว คนบันเทิงเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยรวมถึงส่งกำลังใจกันอย่างมากมายสำหรับงานสวดอภิธรรมศพ คุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ ของบอย ปกรณ์ หน่องธนา พัฒน์ ฉัตรบริรักษ์ และน้องวันใหม่ เพราะเพื่อนพี่น้องคนบันเทิงรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนเดินทางมาร่วมงานกันอย่างมากมายตั้งแต่คืนแรก ล่าสุดพระเอกหนุ่มสุดฮอตมาริโอ เมาเลอร์ ก็ได้เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยคุณแม่ด้วยเช่นกัน และสวมกอดให้กำลังใจพี่ชายคนสนิทบอย ซึ่งเจ้าตัวได้มีการพูดแซวอะไรกันบางอย่าง จนทำให้บอยหลุดยิ้มออกมาได้ ซึ่งถือว่าเป็นรอยยิ้มแรกในรอบหลายวันเลยทีเดียว โมเมนต์นี้จึงเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ประทับใจแฟนๆ และคอมเมนต์ชื่นชมมาริโอที่ช่วยพูดช่วยแซวจนพี่บอยมีรอยยิ้มอีกครั้ง ยังไงก็หวังว่าจะได้เห็นรอยยิ้มพี่บอยสดใส รวมถึงครอบครัวฉัตรบริรักษ์อีกเยอะๆเลยนะคะ และฝากทุกคนช่วยโอบกอดครอบครัวฉัตรบริรักษ์ด้วย เพราะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวฉัตรบริรักษ์ทุกคนด้วยค่ะ แม้มันจะต้องใช้เวลาแต่เชื่อว่าความรักความอบอุ่นในครอบครัว จะทำให้ทุกคนผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ ขอบคุณขอบข่าวค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ